วินดีเซลหัวหน้าครอบครัวประกาศในงาน Fuel Fest 2025 ว่า ตัวเขาได้คุยกับค่ายหนังเรื่องภาคจบของแฟรนไชส์ Fast and Furious แล้ว และเราจะได้เห็นตัวละครไบรอัน โอคอนเนอร์ขึ้นจอใหญ่กันอีกครั้งใน Fast 11 เพื่อปิดตำนานครอบครัวไปพร้อมๆกัน และตัวหนังจะกลับไปซิ่งกันข้างถนนในลอสแองเจลิสอีกครั้งแบบในหนังภาคแรก สำหรับการประกาศบนเวทีในครั้งนี้ เราก็จะได้เห็นน้องชายของ Paul Walker อย่างโคดี้วอลเกอร์ปรากฏตัวบนเวที ซึ่งในยุคที่เทคโนโลยี AI และ CG อยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้ การที่จะนำเอา Paul Walker กลับมามีชีวิตโลดแล่นบนจอเงินอีกครั้งคงไม่ใช่เรื่องยาก และคงเป็นอะไรที่สมจริงกว่าฉากจบใน Furious 7 อย่างแน่นอน ดูท่าแล้วคงได้เวลาที่เฮียวินดีเซลจะต้องฟิตร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมออกซิ่ง ปิดตำนานจักรวาล Fast and Furious ให้จบอย่างสวยงาม โดย Furious 11 จะมีกำหนดเปิดกล้องถ่ายทำในปี 2026 ที่มหานครแอตแลนตา และจะเข้าฉายในเดือนเมษายนปี 2027 เหล่าชาว FC คงต้องรอกันยาวๆเลยล่ะค่ะ
Universal Studios. Does anyone know Universal Studios? The studio said to me, "Vin, can we please have the finale of Fast and Furious, April 2027? I said under three conditions. The first is to bring the franchise back to LA. The second thing was to return to the car culture, to the street racing. Oh, this is good. You want to know what the third thing was? Does anybody want to know what the third thing was? The third thing. The third thing was reuniting Dom and Brian O'Connor. That is what you're going to get in the finale. Love you. Yo!